หยุด ปลาหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกัน <laughs> ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
ฉันนั่งถูพื้นอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆ ไม่มีใครมาช่วยเราเลย เอ้าซินิโอ มาแล้วเหรอ มานี่ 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 มานี่เลย
เฮ้ย นี่มัน ไม่ธรรมดาแล้วเรื่องแบบนี้มันไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
แต่มันเป็นไปแล้ว นี่ แล้วพี่สาวคนเนี้ยเขาสบายดีไหมอะ สบายดีที่ไหนล่ะชิซุกะ ก็พี่สาวคนเนี้ยเขาโดนฆ่า
หืม อ๋อ อยู่นี่เอง นี่นะ
โอ้ย โอ้ยเนี่ย สมน้ำหน้าแกล้งฉันดีนักฮิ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 
วาย
ฮิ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 
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอเย่เย่